ดูเขาสิท่าทางแบบนี้เซินเซียวหลานคงจะได้ขึ้นไปอยู่กับคนใหญ่คนโตแล้วคนใหญ่คนโตที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน พี่ชายฉันช่วยคุณนะ ซอสถั่วเหลือง ส่งของด่วน พอแล้ว เทเยอะขนาดนี้ทำไมสิบห้าลิตรก็พอแล้ว คุณก็ใส่ซอสถั่วเหลืองสำหรับนึ่งปลาแล้วยังจะใส่เกลืออะไรอีกช่วงนี้ราคาขึ้นคุณไม่รู้เหรอแพ็คหนึ่งขึ้นราคาไปห้าสิบสตางค์ คงจะเป็นฉันคิดมากไป โอ้คุณโจอ่ะไม่ใช่น้องโจ คุณถึงกับขี้เหนียวขนาดนี้เลยเหรอเงินนี้นะไม่ได้มาจากการประหยัด คุณก็เหมือนพวกเราที่ทำงานก่อสร้างเงินที่รั่วไหลออกจากซอกนิ้วยังมากกว่าที่คุณคำนวณได้อีกแล้วคุณหวังทำไมไม่ให้คนงานคนงานสิบกว่าคนรับเงินเดือนอุ้ย งานก่อสร้างใหญ่ขนาดนี้มันก็มีระยะเวลาชำระเงินนะเอาเถอะ เฮ้คุณนี่ทุกวันเอาแค่แปดสิบสตางค์ธุรกิจเล็กๆที่จ่ายเงินสดทันทีพูดไปก็ไม่เข้าใจอยู่ดีรอหน่อยเจ้าของบริษัทก่อสร้างของเราจ่ายเงินแล้วก็เรียบร้อยเฉินซิง จากบริษัทหยวนก่อสร้างหลิวเจียง จากบริษัทเชนก่อสร้าง คุณทำงานกับใครในพวกเขาฉันคือบริษัทถุงเท้าฉินกวงผู้รับเหมาใต้การดูแลมีแค่สองบริษัทนี้ไม่เคยค้างชำระเงินค่าก่อสร้างเลย ฉันนะฉันทำงานกับ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณรอแป๊บบริษัทถุงเท้าฉินกวงของพวกคุณ โอสะใภ้ใหญ่ มีแขกมาที่บ้านแล้ว ท่านนี้คือสามีของเสี่ยวหลาน โจฉินกวง ท่านคือคุณโจจากบริษัท โอ้คุณโจ ฉันไม่รู้จักท่านเลย ฉันฉันฉันทำงานกับ บริษัทรับเหมาในเครือเดชิน คุณหลิวเจียงจากเดชิน ฉันอยู่ที่โต๊ะเหล้าฉันไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะยกแก้ว จ่ายเงินเดือนคนงานไม่ได้ สร้อยทองเส้นนี้ดูหนาเลยนะ คุณโจ ท่านเห็นชัดแล้วไม่ใช่ว่าผมอยากจะชักช้ามันเป็นเพราะผู้รับเหมาของผม บริษัทผู้รับเหมาช่วงของเดซินเขาไม่ยอมจ่ายเงินให้ผมแล้วในกรณีของผมก็แค่ทำให้ดูดีเท่านั้น ถ้าคนอื่นรู้เข้าคุณจะมีปัญหาทางการเงินแล้วใครจะยังทำงานกับคุณล่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจ่ายเงินเดือน มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนทำงานก่อสร้างมันยากเกินไป เคอเจียง คุณบอกว่าคุณมีบริษัทผู้รับเหมาช่วง ซิงหวังก่อสร้าง หรือว่าค้างชำระกับคนชื่อหวังเฮา ผู้รับเหมาหัวหน้าของงานรีบจ่ายเงินให้เขาหน่อยเงินเดือนของคนงานไม่ควรชักช้าจะมีผลกระทบที่ไม่ดี เงินจะถึงภายในสามวันรับเงิน เรื่องแรกที่ต้องทำจ่ายเงินเดือนให้คนงานเกษตรอ้าวขอบคุณคุณโจมากนะ จะจ่ายให้ทันทีไม่ขาดแม้แต่สตางค์เดียว เข้ามา คุณคงไม่คิดว่าวันนี้เรื่องนี้ให้มันผ่านไปเถอะ คุณเจ้าอย่าทำให้ฉันลำบากเลย ชุดจานชามนี้ ราคาตลาดหนึ่งร้อยแปดสิบคุณทำจานเดียวแต่ ฉันจะคิดค่าชดเชยคุณยี่สิบจะหักจากเงินค่าก่อสร้างของคุณ โอ้ยโอ้ย ฉันนึกออกแล้ว สไตล์ของคุณนี่ มันคือบริษัทถุงเท้าชิงกวงจริงๆ คุณเจ้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด ฮ่าฮ่าของฉันของฉันของฉัน พี่คุณวางแผนกับฉันมาตลอดชีวิตเลย สุดท้ายก็หาคนแบบนี้มา ลูกเขยที่ซื่อสัตย์ คนที่ซื่อสัตย์แบบนี้ ในสังคมไม่ค่อยมีคนให้ความสำคัญ ดูที่หวังเหยาในบ้านเราสิ นั่นแหละคือคนที่ทำเรื่องใหญ่ เยเว่เธอต้องให้หวังเหยาช่วยดูแลพี่สาวของเธอมากๆ หางานที่น่าเชื่อถือให้สามีของเธอ อย่าให้เขาทำแต่ถุงเท้าเลย แม่ อย่าพูดอีกเลย รีบเงียบหน่อยเถอะ โอ้หวังเหยาทำไมคุณถึงออกมานำอาหารเอง ผู้ชายตัวเล็กคนหนึ่ง ยังให้เขาทำงานบ้านจริงๆ นี่มันผู้ชายใหญ่ผู้ชายเล็กอะไรกัน ทุกคนก็เป็นครอบครัวเดียวกันนี่นา นี่คือครอบครัวหนึ่งนะ ถ้าทำงานบ้านก็ต้องแบ่งกันทำ ใช่ไหม พี่เขยโจ ท่านนั่งก่อนเลย เดี๋ยวฉันไปเอาอาหารมาอีกสองจานนะ อ้อ ใช่แล้ว แล้วไวน์ล่ะ ฉันเปิดไว้แล้ว โอ้ยเป็นความผิดของฉันเอง ของขวัญนี้ส่งผิดแล้ว แบบนี้เปลี่ยนใหม่ได้ไหม ฉันจะเลี้ยงครอบครัวเราออกไปทานอาหารดีๆ ตกลง อืม ที่รัก คุณเปลี่ยนไปแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะ ครั้งหน้าช่วยใส่เสื้อผ้าให้ดีกว่านี้หน่อย มันน่าเกลียดจนทำให้ฉันปวดตา ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวออกไปข้างนอก รู้ว่าจะทำยังไง คุณโจ เดี๋ยวฉันจะให้พวกเขาร้องเพลงให้คุณ ไม่ พ่อตาและแม่ยายของฉันคิดง่ายๆ ถ้าพวกเขารู้จะทำให้รู้สึกอึดอัด เสี่ยวหลานเพิ่งกลับบ้านวันนี้ อีกแล้วกับการรวมตัวของครอบครัว อย่าไปรบกวนเธอกับครอบครัวตอนกินข้าว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้ย ข้างนอกนี่นะ ทุกคนต่างพูดว่าคุณใจร้าย ไม่คิดว่าคุณจะใจดีขนาดนี้ คุณสบายใจได้เลย ฉันจะไม่พูดอะไรเลย เซียวหลาน ช่วยเทเหล้าให้ฉันหน่อย พ่อ ฉันมาแล้ว คุณอย่าเพิ่งขยับให้เธอมา นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของเธอเป็นหนี้ฉัน เมื่อปีที่แล้วที่แบ่งบ้าน คุณปู่รักคุณพ่อมากกว่า เพราะครอบครัวของคุณซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์มีประโยชน์อะไร คุณใช้ชีวิตอยู่แบบไหนตอนนี้ แล้วเขยคนนั้นคือใครโอ้ยพ่ออย่าพูดเลย แค่เรื่องเล็กน้อยแบบนี้คุณลากฉันไปที่นั่นทุกปีที่ตลาดหนังไหหนิง ซื้อเสื้อโค้ทขนเฟอร์ให้ทั้งครอบครัว แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่บ้านพูดจาเหน็บแนมบ้านเสี่ยวหลานนิดหน่อยพอแล้วทำไมฉันถึงพูดไม่ได้ล่ะคำโบราณพูดไว้ดีพ่อแม่มีความลำเอียงพี่น้องไม่สงบหลายปีที่ผ่านมาฉันไม่สามารถกลืนความรู้สึกนี้ลงได้พ่อหวังเห่า ให้ลุงสองพูดมีบางคำเก็บไว้ในใจมาหลายปีแล้วพูดออกมาก็ดี ไม่อย่างนั้นทุกครั้งที่เสี่ยวหลานกลับบ้าน ญาติญาติมักจะมีความคิด ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่พี่ คุณก็พูดไปเถอะทำไมเมื่อก่อนถึงต้องให้ที่ดินผืนนั้นกับคุณให้คุณนัด พ่อ พูดสิ ลุงสอง เมื่อก่อนคุณปู่ของฉันป่วยนอนอยู่บนเตียงสามปี ตอนนั้นพ่อฉันลาออกจากงานกลับมาช่วยดูแลทุกอย่างให้อาหารและเช็ดตัวดูแลคุณปู่คุณย่าจนถึงวาระสุดท้ายเป็นไปไม่ได้ทุกครั้งที่เขากลับมาพ่อฉันบอกว่าเขาสุขภาพดีมากนั่นเป็นเพราะคุณปู่คุณย่าของฉันไม่ให้พูดนั่นไม่ใช่เพื่อให้คุณได้อยู่นอกบ้านหรือให้คุณทำงานขนส่งอย่างสบายใจใช่ไหม ฉันได้ตรวจสอบประวัติศาสตร์ของอำเภอแล้ว ตอนที่แบ่งบ้านในปีนั้นที่ดินที่พ่อได้รับ ไม่มีใครต้องการเลย ต่อมาอำเภอได้เปลี่ยนแผนที่ดินนั้นจึงมีค่า พ่อแม่ ได้ยินไหมพวกคุณต่างหากที่เป็นฝ่ายที่ถูกเลือกปฏิบัติคุณยังบ่นเรื่องนี้มาหลายปีแล้วโอ้ยฉันฉันรู้สึกอายมาก พอแล้วน้องห้าว อย่าพูดอีกเลย เรื่องมันผ่านมานานแล้ว พี่น้องสองคนทะเลาะกันเรื่องนี้ มันไม่มีความหมายเลย พี่ เรื่องพวกนี้ฉันไม่รู้เลย ฉัน ฉันรู้สึกผิดกับคุณ พี่ชาย พี่สะใภ้ พวกเรา เราสับสน ในความฝัน ความเข้าใจผิดนี้ยังไม่สามารถคลี่คลายได้แม้กระทั่งตาย แต่ในช่วงเวลาที่ฉันตกต่ำที่สุด ไม่มีเงินจัดงานศพให้พ่อแม่ เขายังเป็นคนจ่ายค่าศพทั้งหมด ไม่เหน็ดเหนื่อยพาไปส่งศพกลับบ้าน พ่อของคุณต้องการมีเกียรติในชีวิต คุณควรจัดงานให้ดูดีหน่อย ถ้าเงินไม่พอค่อยว่ากันเขายังเป็นพี่ชายของฉัน น่าเสียดาย พี่น้องสองคนจะนั่งดื่มเหล้าด้วยกันอีกครั้งพูดคำอ่อนโยนสักคำแต่ตอนนี้ไม่มีโอกาสแล้ว ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม พ่อกับลุง บางเรื่องพูดให้ชัดเจนก็พอชีวิตต้องเดินต่อไปเสมอ ใช่ ถูกต้อง กอดกันอีกสักครั้งเถอะใช่ไหมคืนดีแล้วคืนดีแล้ว โจเฉินกวงขอบคุณคุณ คุณไม่รู้เลยฉันมีความสุขแค่ไหน มามาลูกเขยใหม่มาแล้ว เรามาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเถอะเร็วๆหน่อย คุณสองคนเข้ามาใกล้กันหน่อยกล้องนี้ไม่พอ เฮ้พี่เขยใกล้เข้ามาหน่อยสิพี่เขยโจกอดพี่สาวเสี่ยวหลานนะโอ้ กอดสิ ใช่แล้ว ดีมากเปลี่ยนท่าต่อไป จูบกันหน่อย ให้มันเปิดเผยหน่อย ไม่งั้น โอเค มันคือการสร้างความสนุกอะไรแบบนี้ โอ้ดีๆ แต่ แต่ไหนเลยเจ้าสาวจะเป็นฝ่ายจูบเจ้าบ่าวสิ พี่เขยโจคุณต้องตอบกลับบ้างนะ โอ้ ถ้าพวกคุณมีอะไรก็ให้มาที่ฉันอย่าลอกเขาเลย อาดีดี ดีมาก ขอโทษนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าดูจนดึกเกินไปพรุ่งนี้ยังต้องขับรถ โอเคแม่ ผ้าห่มมันใหญ่เกินไป มีลมรั่ว ถ้าคุณไม่เข้ามาใกล้จะอุ่นขึ้นนะ ฉันพอดีเห็นช่วงที่น่าสนใจอะไรนะดูดีกว่าผู้อ่านของฉันเหรอ ให้ฉันดูหน่อย การลงโทษที่เกิดจากอารมณ์สามีที่อนุรักษ์นิยมของฉันในคืนวันแต่งงานทำไมถึงกลายเป็น หมาป่า ไม่ใช่คุณฟังฉันอธิบายโอ้แม่ฉันเธอชอบซื้อพวกนี้ที่แผงขายหนังสือ แต่ทำไมคุณถึงชอบดู ฉันเข้าใจ คุณเข้าใจ คุณ คุณกำลังศึกษาต้นทุนการพิมพ์ของมัน ใช่ไหม โอ้ ก็ใช่ ท้ายที่สุด นั่นคือทั่วประเทศ หนึ่งในนิตยสารที่มีการจัดจำหน่ายมากที่สุด ดังนั้นการควบคุมต้นทุนของมัน ต้องมีจุดที่คุณสนใจแน่นอน ใช่ไหม คุณ คุณคิดแบบนี้เกี่ยวกับฉัน แน่นอน คุณมีคุณธรรม ฉันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นอนเถอะ คุณนอนไม่หลับใช่ไหม ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะนั่งอ่านหนังสือกับคุณอีกสักพัก ยังไงฉันก็ไม่ง่วงอยู่ดี ไม่ต้องหรอกคุณน่าจะนอน นี่เรียกว่ายังไม่ง่วง อย่าให้ตัวเย็นนัก บุคลิกภาพของฉัน ก่อนวันนี้ ฉันก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์